มาหาพวกพ้องเพื่อร่วม ตั้งนะครับ ตั้งทีมพัฒนาชะตาจริงๆ ก็ ต่อจากวิดีโอหมายเลขต่างๆนะครับ จนถึงวิดีโอหมายเลข ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย ผมพูดถึงการที่เราไปกระจ่าง ไปลองแล้วทำให้เกิดขึ้นจริงนะครับ ไปไปทำจริงๆเนี่ย อยู่สามกลุ่ม อย่างกลุ่มแรกก็จะเป็นการที่คนเราเนี่ยไปลองด้วยตนเองเลย เราอาจจะยังไม่รู้ หรือเราอาจจะทำได้แค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย การที่เราไปตั้งใจจะดีทุกวันนะครับ ไปฉลาดเลือกกำหนดให้ดีนะครับ ว่า บ่อยๆไปลองนะครับ รวมถึงการเข้าสถานีดีดีได้จริงดีได้ง่ายนะครับ ร่วมตั้งสถานีมาเพื่อให้เรา ได้เกิดประสบการณ์ เกิดทักษะฝีมือ เกิดความรู้ความเข้าใจ จากนั้นนะครับ ก็คือการที่พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ ไปเข้าใจความรู้ความเข้าใจตามธรรมชาติของคนนะครับ ใช้หลักธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์ จน เราเข้าใจว่าเออชีวิตเราเนี่ยเรากำหนดได้นะ เราเลือกได้ที่จะ พัฒนาชะตาของตน แล้วจุดที่ง่ายที่สุดก็คือการที่พวกเรากลายเป็นเรา มาคุยกัน มาลดข้อเสียเพิ่มข้อดี แล้วก็ รักรู้สึกดีก่อตัวพลังดี ต่อกันนะครับ จากนั้นครับ กลุ่มที่สี่ ซึ่ง กลุ่มที่สามเนี่ยง่ายๆคือตอนนี้เนี่ย เราไปพอใจแล้วก็ไปทำกิจกรรมอะไร พอใจแล้วก็อยู่อยู่ในกิจกรรมอะไรอะนะครับ หลักการง่ายๆก็คือ เรากำหนดชีวิตเราได้ ยกตัวอย่างว่าถ้าเราอยู่ความโกรธ ความโกรธมันก็ทำร้ายเรา ถ้าเราอยู่กับความรักความรู้สึกดีความพึงพอใจ พลังดีมันก็จะเสริมเรา ต่อจากกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่เนี่ยแนวคิดง่ายๆก็คือ พลังเสริมพลัง พลังเสริมพลังคืออะไร ก็คือการที่เราไปทำความดีแล้ว เรามีพลัง เราเราได้รับผลดีจากมัน แล้วเราก็ได้ใจอ่ะ ได้ใจแล้วทำต่อ นี่คือกลุ่มที่สี่ที่ผมเพิ่งค้นพบก็คือพลังเสริมพลังนี้แหละนะครับ ลองเอาไปประกอบกับที่เราทำกันบ้านมาดูนะครับ แต่ถ้าผมอธิบายตอนนี้ก็คืออะไร มันเหมือนกับคนเนี่ยอยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ถ้าต่างคนต่างคิด ความกลมเกลียวไม่เกิดนะครับ ระบบการบริหารจัดการหมู่บ้านเนี่ยไม่ดีนะครับ ก็คือทั้งความกลมเกลียวและกลไกในหมู่บ้านไม่ดีนะครับ โอกาสที่จะดีมันก็ยาก คนเราเนี่ยเกิดมาครับ เราเกิดมาผ่านชีวิต เรียนรู้จากชีวิต แล้วเราก็จากชีวิตนี้ไป จากโลกนี้ไป เป็นธรรมชาติที่เราเกิดมาแบบนั้น แต่การที่เรามาลองเข้าใจอะไรบางอย่างให้กระจ่างแจ้ง แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ ให้ พื้นที่ที่เราเกิดมา อย่างสมมุติว่าเราตีกรอบว่าเป็นหมู่บ้านของเรา เป็นหน่วยงานของเรา เป็นประเทศของเรา เป็นโลกของเราเนี่ย ดีเนี่ย หัวใจที่จะดีได้ก็คือ ความกลมเกลียวที่ดียิ่งขึ้น กลไกที่ดียิ่งขึ้น ความกลมเกลียวและกลไกระบบต่างๆนะครับ ที่พวกเราทยอยคุยกัน ลดข้อเสียเพิ่มข้อดี ทยอยเพิ่มความเป็นเรา เรามองหน้ากันเนี่ย เราเราไม่ได้รักกันหรอกในวันแรก แต่เรารักรู้สึกดีและทำดีต่อกันยิ่งยิ่งขึ้น การให้อภัย การให้อภัยนะครับ การอโหสิกรรม การให้โอกาสแก่กัน กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะครับ ชีวิตดีๆเนี่ย การที่เรามาอุตสาหะ มาจ่ายเวลาร่วมกัน มาคุยกัน กระทั่งไปถึงจุดที่หมุนวนส่งเสริมนะครับ พลังเสริมพลัง การพัฒนาที่ยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพวกเราทุกคนที่จะแบบ อืม บอกข่าวนี้ไป แล้วเริ่มต้นนะครับ ผ่านกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม และมาเล่น เล่นไปถึงจุดที่มันจะเล่นได้อย่างคึกคัก ผมไม่ได้บอกว่าวันแรกมันจะต้องคึกคัก มันจะต้องยอดเยี่ยมนะครับ การที่คนเราจะมาคุยกัน คุยกันเสร็จ ตกผลึก ได้แนวทางที่ดีเนี่ย แล้วไปทำเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องยอดเยี่ยมตั้งแต่วันแรก แต่คนที่มาลงทุนกับชีวิต ร่วมลงทุนกับชีวิตร่วมกันแบบนั้นนะครับ ไปถึงขั้นของการสนุก สนุก เป็นปกติ กับการที่ปัญญาดีกับกรรมดีควบคู่กัน พลังดีกับเป้าดีควบคู่กัน ทำงานด้วยความสุขและความเข้าใจร่วมกัน เป็นพลังเสริมพลังหมุนวนส่งเสริมนะครับ ทำความดีและมีความสุข เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วดีใจเพิ่มขึ้นทีละนิด การที่เราถอดถอนออกจากผลประโยชน์ระยะสั้น เข้าไปสู่การสร้างสรรค์ เพื่อเป็นต้นผลประโยชน์ระยะยาว ไม่ใช่แค่แค่ตัวเรา แต่เป็นพวกเราและรุ่นต่อๆไปที่จะเกิดมาบนโลก เรามาเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับนะครับ คนรุ่นใหม่ สัตว์รุ่นใหม่นะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกที่จะมาเกิด ซึ่งทั้งหมดสตาร์ทได้ ในวันนี้ด้วยการแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป ผมไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แต่เรามาร่วมกันนะครับ ลองสักตั้งหนึ่งนะครับ ความรู้สึกนี้นะครับ ถ้าถ้าเราจะลองเนาะ ลองสักตั้งหนึ่งนะครับ ง่ายๆก็บอกข่าวนี้ไป ส่วนจะมาลงรายละเอียดนะครับ มันเหมือนกับเด็กคนแรกที่ไปวาดภาพวันแรกของชีวิตเนี่ย โอ้โห มนุษย์ไม่รู้จักการวาดภาพมาก่อน แต่ทุกวันนี้ครับ ความสามารถในการวาดภาพของคน ขอแค่เราไปใส่ใจวาดภาพ ผมไม่ได้พูดถึงการวาดภาพ ผมหมายถึงชีวิตของเราเองครับ เราจะใช้ชีวิตไปแบบที่ในวันหนึ่งเราจะถดถอย หรือในวันหนึ่งเราจะจุดติด เราจะติดเครื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน มารองรับตัวเราเอง พร้อมพวกพ้องของเรา และรุ่นต่อๆไปทั้งคนและสัตว์ที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้ เรามาสร้างโลกนี้ให้เป็นบ้านที่น่าอยู่ ทั้งหมดเราเลือกได้ครับ